เออน่าจะไปเลี้ยงตั้งแต่เมื่อคืนนี้หมดเรื่องหมดราว
ถ้าบางคนเขาก็อยู่ติดกันหน่อยลุกไม่ไหว
น่าจะขอสักชั่วโมง
เออเออเออพี่วิดิวก็ถ่ายได้นี่
ปาร์ตี้อยากจะไปปาร์ตี้สักชั่วโมงจะไป
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาบูชาข้าวข้าวกันนะอิมัง
อิมัง
สูปา
สูปา
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนังการานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
สาธุ
ก่อนนะ โอ้โหอะไรเราผ่านไปเยอะนะ เอาเปิดน้ำอยู่น้ำมาเปิดน้ำก่อน ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมัง คิปะเมวะสมิจจตุสัพ